กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SA Luxury Auto วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังสู้รบ 2026 VT-4 MBT-3000 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อนาคตของสมรภูมิและแสดงถึงพลังทางเทคโนโลยีของยุคสมัยใหม่ รถถังรุ่นนี้มาพร้อมกับความก้าวล้ำด้านอาวุธ การป้องกันความคล่องตัวและระบบดิจิทัลทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ทรงพลังที่สุดของโลก และเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยและกองทัพไทย สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเกี่ยวกับ 2026 VT-4 MBT-3000 คือเกราะที่ทันสมัยและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวผสมผสานกับความแข็งแกร่ง ตัวถังและป้อมปืนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูงและระเบิด เกราะแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถอัปเกรดได้ตามสภาพแวดล้อมและภัยคุกคาม ทำให้รถถังรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นและพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์รบ ไม่ว่าจะเป็นในเขตเมืองพื้นที่โล่งหรือการตั้งรับเชิงยุทธศาสตร์ VT-4 MBT-3000 แสดงถึงพลังและความมั่นคงอย่างแท้จริง ในด้านเครื่องยนต์รถถังรุ่น 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูง มอบแรงม้าอย่างเหลือเชื่อทั้งด้านความเร็วและความคล่องตัว แม้จะมีน้ำหนักกว่า 50 ตันแต่มันยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วบนภูมิประเทศที่ทุรกันดาร เนินสูงหรือแม้กระทั่งข้ามสิ่งกีดขวางทางน้ำ ระบบช่วงล่างและสายพานที่พัฒนาใหม่ช่วยให้การเคลื่อนที่ราบรื่นและมั่นคงแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ความสามารถนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในสนามรบซึ่งความเร็วและความยืดหยุ่นอาจเป็นตัวตัดสินชัยชนะ ด้านอำนาจการยิง 2026 VT-4 MBT-3000 ได้ตั้งมาตรฐานใหม่ด้วยปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่มีระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีระบบควบคุมการยิงสมัยใหม่มาพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนขั้นสูง ทำให้ลูกเรือสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ ระบบจัดการสนามรบดิจิทัลที่ติดตั้งในรุ่น 2026 ช่วยให้สามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างหน่วย เพิ่มการรับรู้สถานการณ์และการประสานงานทางยุทธวิธี ลูกเรือสามารถดูแผนที่สดตำแหน่งศัตรูและข้อมูลภารกิจได้โดยตรงผ่านหน้าจอดิจิทัลภายในรถถัง ทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำขึ้น พร้อมกันนั้นยังมีระบบสื่อสารที่ปลอดภัยและทันสมัยเพื่อเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการและหน่วยรบแนวหน้าอย่างต่อเนื่อง ความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ เบาะนั่งตามหลักสรีรศาสตร์ระบบปรับอากาศภายในและการลดเสียงรบกวนทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในภารกิจที่ยาวนาน ระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพที่พัฒนาขึ้นใหม่ทำให้รถถังสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย ประเทศไทยได้ลงทุนอย่างมากในการพัฒนาขีดความสามารถด้านยานเกราะ และ 2026 VT-4 MBT-3000 เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นนี้ มันไม่ใช่เพียงยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่เป็นทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องอธิปไตยและเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค โดยเฉพาะรุ่นสีขาวพร้อมธงชาติไทยบนป้อมปืนที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ในด้านระบบป้องกันขั้นสูงรถถังรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สกัดกั้นกระสุนก่อนถึงตัวรถ พร้อมเครื่องยิงควันและตัวรับสัญญาณเลเซอร์ ทำให้ 2026 VT-4 MBT-3000 เป็นชุดสมบูรณ์ทั้งรุกและรับ โดยรวมแล้ว 2026 VT-4 MBT-3000 เป็นการผสมผสานพลังความเร็วการป้องกันและนวัตกรรมดิจิทัลเข้าด้วยกัน แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของรถถังยุคใหม่ที่ตอบโจทย์สงครามในศตวรรษที่ 21 ในขณะที่ประเทศไทยยังคงเสริมความแข็งแกร่งด้านกองทัพ รถถังรุ่นนี้คือสัญลักษณ์แห่งพลัง ความก้าวหน้าและวิศวกรรมการทหารขั้นสูง ถ้าคุณชื่นชอบข้อมูลเกี่ยวกับ 2026 VT-4 MBT-3000 และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะหรู เทคโนโลยีล้ำสมัยและเครื่องจักรทางทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม SA Luxury Auto เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นต่อไป